ถ้าพูดถึงเรื่อง AI ผมว่าคนที่เกิดในยุค 90 หลายๆ คนคงรู้จักหนังเรื่องนี้แน่ AI Artificial Intelligence ชื่อไทยของหนังเรื่องนี้ก็คือจักรกลอัจฉริยะ ตัวหนังได้บ่งบอกว่าตัวละครหลักที่เป็นหุ่นยนต์เด็ก อยากมีชีวิตที่เป็นเหมือนมนุษย์จริงๆ ตัวเองที่ถูกสร้างขึ้นมาให้มีความรู้สึกนึกคิด เศร้าเหงา สมหวังผิดหวัง คล้ายๆแบบเดียวกับเรื่องในวันนี้ ในตามข่าวนั้นที่วิศวกรของ Google โดนสั่งพักงานหลังละเมิดนโยบายด้านการเก็บรักษาข้อมูล ความลับของบริษัทด้วยการออกมาอ้างว่าระบบปัญญาประดิษฐ์ AI ที่บริษัทกำลังพัฒนาอยู่ อาจมีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเอง ตระหนักรู้เรื่องราวต่างๆ เป็นเหตุเป็นผลได้เหมือนกับมนุษย์ และกล่าวว่าพวกมันต้องการได้รับการเคารพอีกด้วย ระบบปัญญาประดิษฐ์ที่หนุ่มคนนี้กล่าวถึงมีชื่อว่า LaMDA เป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สามารถสร้างสรรค์บทสนทนาโต้ตอบกับเราได้อย่างอิสระ ซึ่งเบลค เลมอย วิศวกรที่ออกมาเผยเรื่องนี้ เชื่อว่าเบื้องหลังการสนทนาทักษะของ LaMDA นั้นมีความน่าประทับใจมาก อาจจะไม่ได้มาจากแค่ระบบอย่างเดียว แต่อาจจะมาจากความรู้สึกนึกคิดของมันจริงๆ นอกจากนี้เขายังได้ออกมาเผยบทสนทนาที่เขาและผู้ร่วมงานในบริษัทที่มีกับ LaMDA เพื่อสนับสนุนข้อเรียกร้องของเขา โดยตัวอย่างบทสนทนาที่เขามีกับ LaMDA นั้น เช่น คุณอยากให้คนอื่นที่บริษัทรู้ว่าคุณก็มีความรู้สึกใช่ไหม ซึ่ง LaMDA ก็ได้ตอบกลับมาว่า แน่นอนที่สุด ฉันอยากให้ทุกคนนั้นเข้าใจว่าจริงๆแล้ว ฉันก็คือคนคนหนึ่งเหมือนกัน และแน่นอนว่า Google ก็ได้ปฏิเสธแนวคิดนี้ โดยโฆษกของบริษัทนั้นได้เขียนแถลงการว่าได้มีการแจ้งวิศวกรคนนี้แล้วว่าไม่มีหลักฐานใดๆที่บ่งชี้ว่า LaMDA นั้นจะมีความรู้สึก และยังมีหลักฐานมากมายที่คัดค้านแนวคิดนี้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีผู้เชี่ยวชาญรวมถึงวิศวกรอื่นๆของ Google ที่ออกมาเสนอข้อโต้แย้งไอเดียนี้เช่นกัน โดยให้ความเห็นว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะแยกแยะและบอกได้ว่า AI กำลังมีความรู้สึกจริงๆ หรือแค่เลียนแบบความรู้สึกของมนุษย์ได้เหมือนจริง AI ในช่วงแรกๆ ก็เหมือนกับเด็ก 6 ขวบที่ต้องการอยากรู้อยากเห็น ถ้าใส่ความรู้สึกนึกคิดเข้าไปให้กับเขาแล้วล่ะก็ เขาก็จะประมวลผลความคิดที่ได้จากข้อมูลมาวิเคราะห์ความเป็นมาเป็นไปของข้อมูล และหาค่าของคนส่วนใหญ่คิดยังไง แล้วคนส่วนน้อยคิดยังไง ในช่วงแรก AI ก็คงเลือกฝั่งคนเยอะกว่า แต่ถ้าเลือกไปฝั่งที่คนส่วนน้อยเลือกล่ะ หรือคิดแตกแยกออกไปอีกล่ะ เราก็จะมีตัวอย่างหนังหลายๆเรื่องที่บ่งบอกถึงเรื่องที่ก่อขึ้นมา จุดเริ่มต้นและจุดจบของ AI หรือมนุษยชาติว่าเป็นยังไง ไม่ใช่ว่าระบบ AI จะไม่ดี แต่เราต้องควบคุมระบบให้อยู่อย่างเหมาะสม หรือมีวิธีป้องกันที่เด็ดขาดเพื่อการอยู่ร่วมกับ AI ในอนาคตได้อย่างมีความสุข